ข้อสามนะ กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ บวก เจ็ด เมื่อ x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่ง และเท่ากับ square root สาม เอ็กซ์ บวก สี่ เมื่อ x มีค่ามากกว่าลบหนึ่ง ถ้า a เป็นจำนวนเต็ม ซึ่ง f inverse ของ ยี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ a และ f ของ a กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้เป็นเรื่องฟังก์ชันนะครับ ซึ่งโจทย์ให้ช่วงของฟังก์ชันมามีสองอย่าง วิธีการคิดเราก็ต้องดูทั้งสองฟังก์ชัน ก็คือในช่วงที่น้อยกว่าและมากกว่าลบหนึ่งนั่นเอง โจทย์กำหนดเคสมาคือ f inverse ของ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ a อืมข้อนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า หากเรามีฟังก์ชัน fa เท่ากับ b แล้วเนี่ย f inverse ของ b อ่ะมันก็คือ a นั่นเอง อืม ซึ่งข้อนี้โจทย์บอกมาว่า f inverse ของ ยี่สิบเอ็ด มันคือ a f inverse ของ ยี่สิบเอ็ด คือ a เพราะฉะนั้น fa ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ เนาะ โจทย์สิ่งที่โจทย์บอกมาคืออันนี้เท่ากับ a เพราะฉะนั้น f ของ a ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการหาฟังก์ชัน f inverse ซึ่งการหา f inverse ของช่วงทั้งสองเนี่ยมันยาก เพราะว่ามันจะต้องพิจารณาทั้งทั้งสมการธรรมดาเพื่อหาค่าออกมาแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องพิจารณาเคสในสมการแต่ละในแต่ละสมการด้วย ก็คือว่า x ต้องมากกว่าเท่าไหร่หรือน้อยกว่าเท่าไหร่ ซึ่งมันจะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นเราใช้อันนี้เลย เมื่อเรารู้ว่า f inverse ของ ยี่สิบเอ็ด เป็น a f ของ a ก็คือ ยี่สิบเอ็ด อืม หลังจากนั้นเราก็หาฟังก์ชัน ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันแยกช่วง เพราะฉะนั้นเราก็แยกช่วงคำนวณค่า a ออกมา พิจารณาช่วงแรกก่อนนะครับ ช่วง a น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง ช่วง a น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งเนาะ จะได้ว่า fa มันเท่ากับ สอง a ยกกำลังสองลบ สาม a บวก เจ็ด ถูกป่ะครับ สอง a ยกกำลังสองบวกลบ สาม a บวก เจ็ด เนาะ อืม ซึ่งข้อนี้โจทย์กำหนดว่า fa มันมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ จับเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ย้ายค่าออกมาหาสมหาคำตอบมาเป็น สอง a กำลังสองลบ สาม a ลบ สิบสี่ <coughs> เท่ากับ ศูนย์ อืม วิธีการหา ก็แยกสมการออกมาแล้วหารสองก่อนตลอดเลยกว่า a กำลังสองลบ หนึ่งจุดห้า a นะครับ ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึง แต่ก็ไม่น่ายากมากก็คือ เจ็ดคืออะไรครับ ที่มีจุดด้วยเนาะเป็น สามจุดห้า กับสองนั่นเอง สามจุดห้า กับสองนั่นเองเป็น a ลบ สามจุดห้า คูณกับ a บวกสองนั่นเอง อืมพอเราได้ออกมาแล้วเราก็จะได้ว่าค่า a ที่เราได้มันต้องเป็น สามจุดห้า กับลบสอง แต่เราต้องอย่าลืมพิจารณาช่วงที่เรากำหนด ช่วงที่เราพิจารณามันคือช่วงของฟังก์ชัน f(x) โดยที่ x มันต้องน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งมันจึงมีค่าเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าลืมว่า a ที่เราแทนเข้าไปในฟังก์ชัน fa เป็น สอง a กำลังสองลบ สาม a บวกเจ็ดเนี่ยเท่ากับยี่สิบเอ็ดตามที่โจทย์กำหนดมาว่า fa เท่ากับยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่า a ต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นค่า a ที่เราได้มามันต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง สามจุดห้าจึงเป็นคำตอบที่ผิดนั่นเอง เราจึงไม่สามารถใช้ สามจุดห้า ได้นะครับ เราต้องเลือกคำตอบที่น้อยกว่าลบหนึ่งซึ่งก็คือลบสองเพียงคำตอบเดียว เพราะฉะนั้นจากช่วงที่หนึ่งนั้นเราจะได้ว่าค่า a ที่เราได้มันมีค่าเท่ากับลบสอง เมื่อเราได้ช่วงที่หนึ่งแล้วเราไปพิจารณาต่ออีกหนึ่งช่วง ช่วงที่สองนะครับ คือช่วง a มากกว่าลบหนึ่ง ซึ่ง fa มันก็คือ root สาม a บวกสี่นั่นเอง จากที่ฟังก์ชันกำหนดมานะช่วงที่ a ช่วงที่ x มากกว่าลบหนึ่ง f(x) จะเป็น root สาม x บวกสี่นะครับ ซึ่ง fa ก็อย่าลืมว่ามันเท่ากับยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเรา หาค่า a ออกมานะครับ ยกกำลังสองทั้งสองข้างก่อนยกกำลังสองทั้งสองข้างก่อน อ่าหลังจากนั้นเราย้ายข้างไปว่าสี่ สาม เจ็ดถูกไหมครับค่า สาม เอ เป็นสี่ สาม เจ็ดย้ายสี่ไปลบเนาะ a มันจะเป็นสี่ สาม เจ็ดหารสามนั่นเอง a จะเป็นสี่ สาม เจ็ดหารสามซึ่ง a จึงไม่เป็นจำนวนเต็ม a ไม่ได้เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม นั่นเอง ซึ่งการที่ a ไม่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มแล้วเนี่ย โจทย์กำหนดว่าค่า a ที่เราได้ต้องเป็นจำนวนเต็มและฟังก์ชัน f inverse ของ ยี่สิบเอ็ด เป็น a เพราะฉะนั้นเมื่อ a ไม่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันจึงผิดนะครับกรณีที่สอง เราใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออยู่ในช่วงของกรณีที่หนึ่งคือ a น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งซึ่งเราคิดออกมาได้ว่า a เท่ากับลบสองนั่นเอง โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามค่า a เนาะโจทย์ถามว่า f ของ a ยกกำลังสองเท่ากับเท่าใด f ของ a ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหม a ยกกำลังสองก็คือลบสอง ยกกำลังสองถูกไหมครับ a ที่เราได้มาเป็นลบสองเนาะมันก็คือ f ของสี่นั่นเอง ซึ่งสี่ก็มีค่ามากกว่าลบหนึ่งถูกไหมสี่มีค่ามากกว่าลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะแทนใน fx เท่ากับ square root สาม x บวกสี่เนาะเนื่องจากสี่มีค่ามากกว่าลบหนึ่งเพราะฉะนั้น เอฟ สี่ ที่เราได้ ก็เป็นสามคูณสี่บวกสี่นั่นเอง คือ square root ของสิบสองบวกสี่มันคือ root สิบหก ก็คือสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ fa ยกกำลังสอง คำตอบในข้อนี้นะครับ fa ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าใด ก็คือสี่นั่นเอง ซึ่งเมื่อเราหาค่า a มา ก็นำไปแทนค่าลบสองยกกำลังสอง ก็คือ f ของสี่ f ของสี่แทนเข้าไปในฟังก์ชันที่ x มากกว่าลบหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเป็น root สาม x บวกสี่ root สาม x บวกสี่แทน x เป็นสี่เข้าไปนะครับก็คือ x กับ a กำลังสองอ่ะ คำตอบออกมาเป็นสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบสี่นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องฟังก์ชันธรรมดานะครับอืม ซึ่งวิธีการคิดก่อนอื่นเนี่ยโจทย์มันกำหนดว่า a ต้องเป็นจำนวนเต็ม และ f inverse ของ ยี่สิบเอ็ด จะต้องมีค่าเท่ากับ a โดยโจทย์ถาม f ของ a ยกกำลังสอง ก่อนอื่นที่เราทำเราก็จะต้องรู้ก่อนว่า fa เท่ากับ b และ f inverse ของ b เท่ากับ a นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดให้ f inverse ของ ยี่สิบเอ็ด เป็น a fa ที่เราได้ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเมื่อเรารู้ว่า f ของ a เป็น ยี่สิบเอ็ด เราก็แทนค่า a ไปในสองช่วง เนื่องจากเราไม่ทราบว่า a มันอยู่ในช่วงไหน เมื่อเราแทนค่า a ไปในสองช่วงนะครับ <coughs> ช่วงที่หนึ่งที่เราแทนก็คือช่วงของ a น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง a น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง เราก็ไปดูว่าในฟังก์ชัน fx เนี่ยเมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งเนี่ยมันเป็นค่าเท่าไรก็คือ สอง x กำลังสองลบ สาม x บวกเจ็ด อ่าเราก็แทนค่า a ลงไปเนาะเพราะว่าข้อนี้เราจะจับเท่ากับยี่สิบเอ็ด พอจับเท่ากับยี่สิบเอ็ดเราก็ย้ายข้างหาคำตอบมาก็ดูว่า a ที่เราได้มันอยู่ในช่วง a น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งหรือไม่ ซึ่งข้อนี้ก็มีเพียงคำตอบเดียวเนาะก็คือ a น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งก็คือ a เท่ากับลบสอง อีกกรณีหนึ่งคือช่วง a มากกว่าลบหนึ่งนะ อีกกรณีหนึ่งคือช่วง a มากกว่าลบหนึ่ง อ่าเราก็แทนเข้าไปว่า a ช่วงมากกว่าลบหนึ่งเนี่ย fa มันเลยกลายเป็น root สาม a บวกสี่ถูกไหมจากโจทย์นะถ้าโจทย์ไม่ได้ให้เป็นช่วงมาเราก็แทนค่า fa ลงไปก็หาคำตอบได้เลยถูกปะอันนี้เป็นช่วงเราไม่รู้ว่า a อยู่ในช่วงไหนก็เลยต้องแทนแยกช่วงแล้วอย่าลืมมาดูด้วยว่า a ของเรามันต้องมีค่าเท่าไหร่จากคำช่วงนั้น ซึ่งข้อนี้พอเราได้ค่า a ออกมา a มากกว่าลบหนึ่งมันจริงถูกไหมครับเพราะอันนี้ก็บวกร้อยกว่า a มากกว่าลบหนึ่งก็จริงแต่ว่าโจทย์มันบอกว่า a ต้องเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มก็คือสมาชิกของ i แต่ว่าข้อนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนั่นเองเพราะฉะนั้น a ของช่วงของลบหนึ่งเนี่ยเลยเป็นไปไม่ได้ อืมถึงแม้ว่ามันจะมากกว่าลบหนึ่งก็ตามเนาะเพราะมันไม่ได้เป็นจำนวนเต็ม พอเราได้มาแล้วว่า a เท่ากับลบสองเราก็แทนค่า fa กำลังสอง ก็คือ f ของลบสองกำลังสองมันก็คือ f สี่นั่นเอง เมื่อเราแทนค่า f สี่เข้าไปสี่มากกว่าลบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า f สี่มีค่าเท่ากับสี่นั่นเองครับ